โถ่เล่นเกมแพ้ ไอ้โดอีกแล้ว ท่านเทวดามาชุบ เวลา ให้เราหน่อยดิฉันจะได้โตเป็นผู้ใหญ่
เจ้าหนู
เฮ้ยนั่นแกเป็นใครอ่ะทำไมแต่งตัวแปลกประหลาดจัง
ข้าคือเทวดาไงเรียกหาข้าไม่ใช่หรอฮ่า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 
โม้หรือเปล่าเทวดามีจริงซะที่ไหน
ข้ามีตะเกียงวิเศษจะให้พรกับแกหนึ่งข้อถ้าอยากได้อะไรให้รีบขอตะเกียงถ้วยนี้
จริงเหรอครับ ถ้าขอได้จริงขอให้ผมโตเป็นผู้ใหญ่ ถ้าไม่ได้แล้วก็ หลับยาวไปถึงบนสวรรค์เลยนะครับท่านเทวดา
ดินน้ำลมไฟ
เฮ้ย เดี๋ยวโตเป็นผู้ใหญ่แล้ววันเนี้ย รู้สึกถึงพลังที่วิ่งไปทั่วร่างกายเลยวันนี้แหละแม่งแกมาสู้กับฉันได้แล้ว แม่ครับผมไปเที่ยวบ้านเพื่อนก่อนนะครับ
เฮ้ยแม่นั่นนายจะไปไหน
เฮ้ยแกเป็นใครเนี่ยเข้ามาในบ้านฉันได้ไง แล้วเอาเสื้อ อาร์ตไปใส่อีก นี่แกเป็นขโมยเหรอ เป็นใครไม่สำคัญหรอก วันนี้จะได้ตายแน่ภาพอะไรของมันสงสัยจะเมายากันยุงฮะ
เจอนี่หน่อย หลบได้เหรองั้นเจอนี่
ทำไมแกถึงหลบได้
เจอนี่หน่อยฝ่ามือพิฆาตอสูร
นึกว่าจะแน่ โจรกระจอกฝีมือแกไวเยอะข้านี่แหละเป็นคนสามให้เพื่อนแกเป็นโตเป็นผู้ใหญ่ ท่านสาปให้เพื่อนผมกลายเป็นผู้ใหญ่ดีก็ดีนะครับ แต่ว่าผมก็เป็นคนที่รักษาสัญญามากกว่านะครับ